สวัสดีครับบริษัท A S P Controller System นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำนะครับผมเป็นตู้ control นะครับ ควบคุมระบบปั๊มน้ำหอยโข่งขนาด สาม แรงม้า พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ควบคู่กันไปก็คือจะมีระบบ Smart Grid Tie เข้าไปนะครับ ซึ่งใช้ระบบการไฟฟ้าผสมเข้าไปด้วยนั่นเอง ตู้นี้ก็จะมีข้อดีหรือว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามาจากตู้ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ตู้ก่อนหน้านี้ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าแผ่นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวในการสั่งขับปั๊ม นะครับผม ถ้าไม่มีแสงนะครับ ก็จะไม่สามารถขับปั๊มได้หรือว่าขับได้ในกรณีแสงอ่อนๆเนี่ยก็สามารถ run ปั๊มได้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับปริมาณโวลต์ที่มันผลิตออกมา ถ้าเกิดโวลต์ผลิตมาน้อยปั๊มเราก็จะทำงานที่เปอร์เซ็นต์ที่น้อยนั่นเองนะครับ แต่ตู้นี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือระบบ Smart Grid Tie ก็คือใช้ระบบไฟฟ้าทั่วไป หรือใช้ระบบไฟฟ้าในบ้านของเราปกติทั่วไปผสมเข้าไปด้วยนะครับ เป็นสองแหล่งจ่าย แหล่งจ่ายที่หนึ่งก็คือใช้พลังงาน จากแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ มาเลี้ยงปั๊ม แล้วก็แหล่งจ่ายที่สองก็คือไฟจากการไฟฟ้า สองร้อยสิบ โวลต์ทั่วไปหรือว่า แหล่งจ่ายเนี่ย ตามบ้านเราเนี่ยจ่ายเข้าไปนะครับ เพื่อให้ สามารถสลับการทำงานได้ หรือผสมกันระหว่าง ไฟการไฟฟ้านะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันทำงานยังไงนะครับ ตู้นะครับเป็นตู้เหล็ก กันน้ำอย่างดี ด้านหน้าเป็นกระจกที่เราเห็นตรงนี้นะครับ มีซีลยางกันน้ำนะครับ หน้าจอตัวนี้เราสามารถดูการทำงานของ ระบบไดมอเตอร์เนี่ย หรือตัว วี เอส ดี ของเราเนี่ย นะครับ หรือจะเป็น ที่เรียกกันง่ายๆก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถดู นะครับระบบการทำงานที่หน้า จอตัวนี้ได้เลย หรือว่าควบคุมการทำงานนะครับ ผ่านจอตัวนี้นะครับ หรือจะเป็นการ บิดสวิตช์ manual นะครับ ถ้าต้องการบิดมาที่ manual นี้ก็คือสั่งให้ปั๊มทำงานเลยโดย เป็นการ run นะครับด้วยเรา บิดสวิตช์ตัวนี้เองนะครับผม ปั๊มก็ทำงานดูดน้ำเข้ามานะครับ แนะนำก่อนนะครับ ปั๊มตัวนี้ นะครับผมก็คือมีข้อดีก็คือเราสามารถที่จะใช้งานทั้งวันทั้งคืนได้ เช่นเอาไปใช้กับระบบปั๊มบาดาลนะครับ ปั๊มหอยโข่งก็ใช้ได้เหมือนกัน ปั๊มบาดาลบางเจ้านะครับ ต้องการดูดน้ำจากบาดาลเนี่ยขึ้นมาเก็บใน สระของเรานะครับ โดยใช้การดูดเนี่ยทั้งวันทั้งคืน ซึ่งถ้าปกติใช้ไฟบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเสียค่าไฟค่อนข้างจะเยอะนะครับผม แต่ตู้นี้เนี่ย มีข้อดีก็คือถ้ากลางวันแดดเยอะนะครับ มันจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับผม โดยผ่านโซลาร์เซลล์ตัวนี้เนี่ยเป็นกำลังผลิตนะครับ ส่งให้กับตู้แล้วก็ตู้ก็จะจ่ายให้กับปั๊มเป็นหลักเลย แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนนะครับ แดดอ่อนฝนตกอะไรพวกนี้ มันจะใช้ไฟการไฟฟ้าผสมเข้าไป เช่นถ้าสมมติว่าแผงโซลาร์เซลล์ผลิตมาได้แค่ประมาณ สองร้อย โวลต์สมมตินะครับ ไม่พอนะครับที่ต้องการผลิตจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ที่เป็นสามเฟสสามร้อยสิบอะไรพวกนี้เรามันจะต้องเติมเข้าไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบจากการไฟฟ้าเข้าไป หรือนะครับเป็นการผสมกันเข้าไป ถ้าแสงของพระอาทิตย์น้อยลง มันจะดึงไฟการไฟฟ้าเข้าไปผสมให้เต็มนะครับที่จะทำการสั่งขับปั๊มได้ เพราะนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ย นะครับมันจะทำงาน run ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นกลางวัน แสงเยอะปุ๊บเนี่ยก็จะใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียว หรือกลางคืนนะครับแสงโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟผลิตออกมาแล้ว นะครับมันก็จะใช้ไฟพลังงานจาก การไฟฟ้าแทนอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการ mix กันระหว่าง นะครับ ไฟการไฟฟ้าและแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ auto ของตู้นี้นะครับผมสามารถที่จะ บิดไปที่ auto ตัวนี้แล้วเนี่ยสั่งการทำงานเติมน้ำเก็บในถังพักให้เราอัตโนมัติได้ด้วยนะครับโดยใช้ระบบลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้เข้าไปนะครับเมื่อน้ำ นะครับเต็มก็จะสั่งให้ปั๊มหยุดการทำงาน เมื่อน้ำลดลงมาก็จะสั่งให้ปั๊ม เติมน้ำเข้าไปเก็บนั่นเองนะครับ แบบนี้ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมข้างในเปิดมาปุ๊บ อ่าเราก็จะเห็นอุปกรณ์ตามนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เกรดมาตรฐานแล้วก็มีการ wiring เก็บสายหรือว่า ใช้สายเกรดมาตรฐานที่รองรับ นะครับแรงดันของ ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับที่มีแรงดันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของ กระแสนะครับสายไฟตัวนี้ก็ต้องทนกระแสได้นะครับตามมาตรฐานทั่วไประบบตัวนี้เราจะใช้สายเกรดมาตรฐานนะครับเบรกเกอร์นะครับที่เราเห็นนะครับตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่จ่ายไฟเข้ามา จากระบบแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์นะครับถัดมาตัวนี้เป็น Surge Protection ก็คือตัวป้องกันฟ้าผ่า ของ แผงโซล่านะครับถ้ามีฟ้านะครับผ่าลงมามันจะมีแรงดันที่สูงวิ่งเข้ามาในระบบนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ป้องกันเอาไว้นะครับอุปกรณ์ในตู้ของเราเนี่ยอาจจะมีความเสียหายได้ถ้ามี นะครับแรงดันวิ่งมาปุ๊บนะครับตัวนี้จับได้ปุ๊บมันจะ discharge ลงกาวไปเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบกาวของตัวตู้เนี่ยก็ต้องดีด้วยนะครับ การไปปักกาวก็ต้องวัดค่าด้วยนะครับว่ามันสามารถคายประจุลงมาได้เร็วแค่ไหนนะครับหรือมีค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราจะมีมาตรฐานให้สำหรับลูกค้าที่เอาไปติดตั้งหรือซื้อตู้จากเราไปเราจะบอกวิธีการติดตั้งปักกาวพวกนี้และวัดค่านะครับว่าค่าไหนคือค่าที่ปลอดภัยสำหรับตู้ control นะครับ ถัดมา ด้านนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์สำหรับไฟการไฟฟ้าที่จ่ายเข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าเรา ฝนตกนะครับไม่มีแดดเลยวันนี้เราก็เลย test นะครับเราก็จ่ายไฟตัวนี้เข้าไปนะครับผม เป็นไฟการไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับเราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์หรือ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟการไฟฟ้าทั่วไปได้ผสมกันไปนะครับจ่ายไฟเข้าไปคู่กันเลย ระบบจะมีการเลือกและผสมไฟให้เราอัตโนมัติโดย มันจะเป็นการเติมนะครับให้ปั๊มเราทำงานได้ตลอดเวลาไม่ว่าไฟฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันเกิดแรงดันต่ำลงไปมันก็จะเป็นการสั่งเติมกันเองนะครับผมระหว่าง ไฟการไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับถัดมาตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น surge protection ด้าน เอ ซี ก็คือ เป็นตัวป้องกันฟ้าผ่าเหมือนกันแต่เป็นด้านของการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าก็มีโอกาสที่จะฟ้าผ่าลงสายส่งแล้ววิ่งเข้าระบบเราทำให้ ชุดไดตัวมอเตอร์ของเราตัวนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะทำให้วงจรของเราเนี่ย เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีระบบป้องกันทั้งสองฝั่งเลยทั้ง ดี ซี และ เอ ซี นะครับผม ถัดมาตัวนี้นะครับตัวที่เราแนะนำเลยก็คือตัว Smart Grid Tie ตัวนี้มีความฉลาดในเรื่องของการ เลือกแหล่งจ่ายนะผมให้เราว่าเราจะใช้ นะครับแหล่งจ่ายไหนเนี่ยปกติแล้วต้องมา on เบรกเกอร์เองนะครับทั่วไปเนี่ย ว่าเราต้องการใช้ โซลาร์เซลล์หรือว่าต้องการใช้ นะครับการไฟฟ้าเราต้องมาคอยเปิดปิดเองแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเรามี Smart Grid Tie ตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับผมก็คือเหมือนระบบ นะครับไฮบริดทั่วไปเลยนะผมก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้าเรียกกันว่าไฮบริดก็ได้เหมือนกันเราสามารถที่จะ เลือกแหล่งจ่ายเองได้อัตโนมัติโดยใช้ตัว Smart Grid Tie ตัวนี้ในการ ผสมหรือว่า เติมระบบไฟให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะตัวนี้ที่รับจากแผงการไฟฟ้ามาไฟมันอ่อนนะครับไม่ถึงแดดไม่มีไฟไม่ถึงปุ๊บมันจะเติมไฟการไฟฟ้าผสมเข้าไปเลยนะครับให้แรงดันมัน ได้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ และก็อย่างที่บอก กลางคืน นะครับสมมติว่าบางคนใช้ รันปั๊มทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยกลางคืนไม่มีแสง นะครับระบบมันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้าไปแทน นะครับเช้าปุ๊บแดดแรงปุ๊บเนี่ยมันก็มีการผลิต จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมีการผลิตไฟเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไฟมันสูงเกิน ที่จะสามารถขับปั๊มได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ใช้ไฟการไฟฟ้ามันก็จะดึงไฟจาก โซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาแทนมาใช้แทนอันนี้คือการประหยัดไฟแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีนี้ก็คือ เรากลางกลางวันเนี่ยใช้ แผงโซล่าเซลล์เป็นตัวผลิตพลังงานมา กลางคืนเราใช้ นะครับไฟการไฟฟ้าปกติ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการประหยัดไฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ใช้ นะครับแผงโซล่าอย่างเดียวไปเลย ตัวนี้เราไม่ต้องใช้แต่ว่ามันจะต้องใช้เฉพาะกลางวันอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นแผงเนี่ย เราจะใช้ได้แค่ตอนกลางวันเท่านั้นนะครับ มันก็จะประหยัดไฟไปได้เลยโดยที่เป็นโซล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้น ระบบการทำงานด้านล่างในการต่อสายหรือว่าการเอาไฟมาเข้านะครับ เราจะให้ดูตรงนี้ Input นะครับ ดี ซี Solar Cell ก็คือเอาไฟมาเข้ามีบวกมีลบมีกาวนะครับ เข้ามาตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแผงที่เราต่อ แบบอนุกรมมานะครับ ต่อมาเลยปุ๊บเนี่ยก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ เป็นปั๊ม เราก็ต่อไปที่ตัวปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ float switch ก็คือตัวนี้ลูกลอยไฟฟ้านั่นเองเป็นคำสั่งในการสั่งเติมน้ำเข้าไปในผังผังพักให้เรานะครับผม ถัดมา ตัวนี้ก็คือ Input สองร้อยสิบโวลต์จ่ายเข้าไปนะครับ ของการไฟฟ้าจ่ายเข้าไป ตอนนี้สังเกตนะครับ เราไม่มีไฟจากโซล่ามา เราก็จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าแทนนะครับ ในการสั่ง run ปั๊มขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ อาจจะลอง test ดูนะครับ เบื้องต้นเลยถ้าสมมุติว่าเรานะครับ ต้องการที่จะเปิด นะครับ ปั๊ม เราก็บิดมาที่ manual ปุ๊บเนี่ย สังเกตนะครับ จะเกิดการ run นะครับ รอบจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ปั๊มเราจะค่อยๆดันน้ำออกมานะครับ เฮิร์ตนะครับ จะเพิ่มไปที่ ห้าสิบ เฮิร์ตก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตปั๊มเราจะทำงานที่ full load ก็คือ ห้าสิบ เฮิร์ตนั่นเอง นะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตก็เป็น เฮิร์ตบ้านเรานะครับทั่วไปที่จ่ายให้กับปั๊ม สมมติว่าปั๊มตัวนี้นะครับผม ปั๊มตัวนี้เนี่ยทำงาน นะครับ จ่ายน้ำออกมาได้ประมาณ ห้าร้อย ลิตร นะครับ ต่อนาที มันก็จะ run เต็ม ห้าร้อย ลิตรต่อนาทีเลยนะครับ ก็คือเป็น full นะครับ คราวนี้ ในเรื่องของ บิด off นะครับ off ลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะหยุดการทำงานไปเลย ปั๊มก็จะหยุดนะครับ และ เราสามารถมา manual ตัวนี้ได้เองนะครับ เราต้องการให้มัน run อยู่ที่ ครึ่งเดียว สมมตินะครับ ต้องการน้ำน้อย เราต้องการ run แค่ครึ่งเดียวแค่นั้น มันก็เป็น ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผม เราก็บิดมาเป็น manual ปุ๊บเนี่ย ปั๊มเราก็ค่อย run ขึ้นไป run ขึ้นไปจนถึง ยี่สิบห้า มันก็จะสั่งหยุด คือเป็นการ fix เอาไว้ว่าเราต้องการให้ปั๊มเราทำงานที่รอบเท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะสามารถไปหยุดตามนั้นได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ในเรื่องของ ถ้าเป็นนะครับ การสั่งงานด้วยระบบ auto นะครับผม auto เนี่ยนะครับ เราบิดมาที่ auto ตัวนี้ auto ตัวนี้ เราจะเห็นมันทำงานนะครับ เพราะว่าลูกลอยตอนนี้เนี่ยมันตกอยู่นะครับผม มันตกอยู่แบบนี้ปุ๊บ มันก็จะสั่งให้ปั๊มเราเติมน้ำเข้าไปเก็บในถังพักให้เรา นะครับ สมมุตินะครับตอนนี้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆที่มันค่อยๆเพิ่มเนี่ย มันเป็นการลดค่าไฟให้เราด้วยนะครับไม่ต้องการเกิดการกระชากในการสตาร์ทแต่ละครั้งด้วยนะครับ เมื่อน้ำนะครับลดลงไปปั๊มทำงานที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพอน้ำเต็มนะครับสังเกตนะครับปั๊มเต็มปุ๊บระบบหยุดการทำงานนะครับตัวนี้จะกระพริบและตัดการทำงานไปปั๊มจะหยุดการทำงานเลยพอครั้งต่อไปนะครับมีการสั่งเข้ามาอีกนะครับน้ำลดลงไปลูกลอยสั่งมันก็จะเริ่มใหม่แบบนี้ นะครับ พอคราวนี้เนี่ยเริ่มใหม่แล้วเนี่ย ปกติมันจะทำงานให้เราแบบออโต้โดยใช้ลูกลอยอยู่แล้วถูกไหมฮะคราวนี้นะครับ บางคนถามว่าถ้าสมมติว่า แสง นะครับจากพระอาทิตย์เนี่ยเข้ามา น้อยนะครับโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้น้อยผลิตไฟออกมาได้น้อยเนี่ย นะครับจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่ามันทำงานอยู่นะตอนนี้นะครับทำงานอยู่ที่ นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยทำงานอยู่ตอนนี้สมมติแดดมันเยอะ แต่ถ้าเกิดแดดมันน้อยล่ะแดดมันน้อยระบบที่เราตั้งเอาไว้นะครับเป็นระบบการเซตค่าในตัวนี้มันจะทำงานนะครับตาม ตามนะครับแสงโซลาร์เซลล์ก็คือผลิตไฟมาได้เท่าไหร่นะครับผมสมมติว่าแสงเกิดอ่อนลงเรื่อยๆ นะครับแสงเกิดน้อยลงสังเกตนะครับเมื่อแสงน้อยลงนะครับ เฮิร์ตตัวนี้มันจะปรับลดลงตามแสงของเรา ที่ผลิตไฟมาจากตัวโซล่าตัวนี้ถ้าแสงมันผลิตไฟได้น้อยนะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มปุ๊บเนี่ย ปั๊มเรายังทำงานได้แต่ว่าทำงานได้ ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแสงนั่นเอง นะครับก็คือ ปั๊มเรายังสามารถ run ได้นะครับไม่ใช่ว่าแสงอ่อนปุ๊บหยุดเลย นะครับแสงอ่อนระบบยังทำงานได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของปั๊มเราจะค่อยๆหลีลงหลีลงเรื่อยๆตามแสงของเรานั่นเอง นะครับ ปั๊มมันก็จะได้ drop ลงไปเรื่อยๆนะผม มันสามารถ ผลิตไฟได้ แค่ไหนเนี่ยปั๊มเราก็จะขับ ออกมาได้แค่นั้นนะครับสังเกตตัวนี้ สังเกตนะครับเหลืออยู่แค่ยี่สิบห้าครึ่งเดียวเองเพราะว่าแสงมัน drop ลงไปหรือว่าพระอาทิตย์มันถูกเมฆบัง นะครับพอถูกเมฆบังปุ๊บผลิตไฟไม่ได้เนี่ย แผงผลิตไฟไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ปั๊มเราก็ค่อยๆเบาตัวลงไปด้วยนะครับ ตัวนี้มีข้อดีในเรื่องของตู้ control ชุดนี้แล้วก็ ตัวที่เราเอามาใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่นำเข้าเข้ามานะครับเพื่อให้เอามาใช้กับระบบปั๊มน้ำแล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ได้ ดีและมีประสิทธิภาพนะครับผม เราจะเห็นนะครับถ้า เมฆบังพระอาทิตย์ปุ๊บนะครับระบบมันจะตัดการทำงานและเบาลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแสงมาเลยเนี่ยนะครับพระอาทิตย์ เมฆออกไปแล้วนะครับมีแดดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะครับแผงการไฟฟ้าผลิตไฟเข้ามาได้นะครับสังเกตนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไป รันอยู่ที่ปกติเลย นะครับ นะครับผม แผงนะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นแผงอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมแผงเราจะเป็นแผงขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างนอกนะครับผม ก็จะเป็นแผงขนาด สี่ร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ มันก็จะใช้ประมาณ หก แผงหรือว่าอะไรพวกนี้ตามที่เราคำนวณนะครับผม มันก็จะผลิตไฟออกมาให้เราได้ สามารถขับปั๊มได้นะครับ แบบนี้ ระบบการทำงานของตัวนี้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ มันมีการเซตค่าอะไรอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าการปรับตั้งค่าอะไรยังไงบ้างเนี่ยเราจะบอก นะครับอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งวันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้ พอดีว่าแดดมันไม่มีนะครับ ไม่งั้นเราจะไป test กับแผงให้ดูนะครับผมระหว่างตู้ปั๊มแล้วก็แผง เดี๋ยวจะมีการไป test อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีการมารีวิวลงอีกทีหนึ่งครับผมเพื่อให้ได้ดูกันนะครับว่าระบบ มันทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟโซล่าเข้ามาจากแผงเนี่ยเรา on ตัวนี้ขึ้นเข้าไปได้เลยนะครับ on คู่เข้าไปได้เลย ระบบไม่มีชนกันระหว่างไฟ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ไม่มีทางชนกัน เพราะว่าจะมีตัว smart grid tie ตัวนี้เป็นตัวคุมให้เรานะครับ มันจะเป็นการผสมระบบไฟให้เราอัตโนมัติให้เรานะครับ เป็นการเลือกแรงจ่ายให้ด้วย แล้วก็เป็นการ mix ไฟหรือว่าไฮบริดนะครับผมเป็นระบบไฮบริดให้เราด้วยนะครับในตัวเลย โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ สามารถออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ พื้นที่ที่ลูกค้าไม่มีไฟฟ้าใช้ ยังสามารถที่จะรดน้ำต้นไม้ได้ ดูดน้ำมาเก็บถังพักได้นะครับผมตามเขาตามอะไรพวกนี้ ถ้ามีแดดสามารถผลิตไฟได้เลย นะครับผมสามารถเอาน้ำมาใช้ได้นะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ